เหลือจะเชื่อ ล่าสุดย้ายหมุดปราสาทตาเมือนธมในแอพพลิเคชัน Google Map จากฝั่งประเทศไทย ไปอยู่ในฝั่งกัมพูชาเรียบร้อยแล้ว เพื่อสร้างหลักฐานเท็จฟ้องสื่อต่างชาติและศาลโลก รวมทั้งหลอกชาวเขมรด้วยกัน ให้เข้าใจผิดว่าปราสาทตาเมือนธมอยู่ในดินแดนกัมพูชามาเนิ่นนาน และประเทศไทยต้องการรุกรานดินแดนกัมพูชา เพื่อต้องการยึดปราสาทตาเมือนธมดังกล่าว <sighs> ปราสาทตาเมือนธม หรือปราสาทตามันธม ตั้งอยู่ในช่องเขาตาเมือน หรือช่องเขาตาเมียง เทือกเขาพนมดงรัก ในเขตบ้านหนองคันนาสามัคคี หมู่ที่ 8 ตำบลตาเมียง อำเภอพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์ ประเทศไทย เป็นปราสาทขนาดใหญ่ที่สุดในอุทยานประวัติศาสตร์กลุ่มปราสาทตาเมือน ซึ่งประกอบด้วยปราสาทหินสามหลัง เรียงลำดับจากขนาดใหญ่ไปขนาดเล็ก คือปราสาทตาเมือนธม ปราสาทตาเมือนโต๊ด และปราสาทตาเมือน ปราสาทตาเมือนธม เป็นปราสาทขนาดใหญ่ที่สุดในกลุ่ม ธมเป็นภาษาขอมที่แปลว่าใหญ่ ตัวปราสาทอยู่บนเนินเขา สร้างคร่อมโขดหินธรรมชาติที่ศักดิ์สิทธิ์ในรูปของสยัมภูศิวลึงค์นั่นเอง นอกจากนี้ยังมีเอกสารยืนยันจากทะเบียนโบราณสถานทั่วราชอาณาจักรไทย ถูกบันทึกไว้เมื่อวันที่ 8 มีนาคม พ.ศ. 2478 อีกด้วย และล่าสุดกองทัพบกชี้แจงกรณีพบการย้ายหมุดปราสาทตาเมือนธม ระบุข้อมูลในแอปพลิเคชันไม่มีผลทางกฎหมาย และอาจคลาดเคลื่อนไปจากข้อเท็จจริง ยืนยันฝ่ายไทยใช้อำนาจอธิปไตยเหนือพื้นที่ปราสาทตาเมือนธมมาโดยตลอด การกำหนดสถานที่และเส้นเขตแดนในแอปพลิเคชัน Google Earth และ Google Map ทางบริษัทได้ใช้ข้อมูลจากภาคเอกชน ที่มีวัตถุประสงค์เพื่อให้บริการประชาชนทั่วไปใช้ประโยชน์เพื่อการเดินทาง ซึ่งในหลายจุดจะพบเห็นความคลาดเคลื่อนจากสถานที่จริงอยู่บ้าง และที่สำคัญข้อมูลของแอปพลิเคชันดังกล่าว จะไม่มีผลทางด้านกฎหมาย ทั้งในระดับในประเทศ และในระดับระหว่างประเทศ โดยในส่วนที่มีข้อมูลที่ผิดพลาดในแอปพลิเคชันนั้น ผู้ใช้งานสามารถรายงานไปยังบริษัทเพื่อขอให้แก้ไขข้อมูลได้ ทางนี้ขอยืนยันอย่างชัดเจนว่า ฝ่ายไทยใช้อำนาจอธิปไตยเหนือพื้นที่ปราสาทตาเมือนธมมาโดยตลอด ซึ่งเป็นข้อเท็จจริงที่ยึดโยงกับหลักฐานภูมิศาสตร์ และการบริหารพื้นที่โดยหน่วยงานราชการไทยอย่างต่อเนื่อง ศูนย์ประชาสัมพันธ์กองทัพบก โดยทีมโฆษกกองทัพบก เมื่อวันที่ 2 กรกฎาคม 2568